โรงเรียนบ้านขอนกองโพนทอง ตั้งอยู่ที่หมู่สิบ บ้านขอนกองใหม่ ตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนสองระดับ คือ ระดับปฐมวัย จำแนกเป็นชั้นปฐมวัยปีที่สองและสาม ระดับขั้นการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำแนกเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตบริการสามหมู่บ้าน คือ บ้านขอนกองหมู่ที่หนึ่ง บ้านขอนกองใหม่หมู่ที่สิบ และบ้านโพนทองหมู่ที่เก้า ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนหกคน จำแนกเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาหนึ่งคน ข้าราชการครูสายปฏิบัติการสอนสองคน ครูอัตราจ้างสองคน และธุรการหนึ่งคน มีนักเรียนจำนวนสามสิบหกคน จำแนกเป็นนักเรียนชั้นประถมวัยสิบเอ็ดคน ชั้นประถมศึกษายี่สิบห้าคน โดยมีนางสาวจาสิริมณีพงศกร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยพิจารณาจากการจัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โดยพิจารณาจากการบริหาร การพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โดยพิจารณาจากการบริหาร จัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยพิจารณาจากการวางแผน และพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ สอง การปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สาม มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ห้า การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม